ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงประทานชีวิตใหม่ และเป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยม ขอบคุณพระองค์ ให้โยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายพระยาเวห์ จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดี จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยการร้องเพลง จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์ เราเป็นประชากรของพระองค์ เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อที่สิบแปด ถึงข้อที่ยี่สิบ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า สำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ อย่าขัดขวางพระวิญญาณ อย่าดูหมิ่นถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หกสิบสอง ถึงข้อที่หกสิบสี่ พอเที่ยงคืน ข้าพระองค์ลุกขึ้นขอบพระคุณพระองค์ เนื่องด้วยกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นเพื่อนกับทุกคนที่ยำเกรงพระยาเวห์ กับคนที่ปฏิบัติตามข้อบังคับของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สาม เราขอบพระคุณพระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสมอ เมื่ออธิษฐานเผื่อพวกท่าน สุภาษิตบทที่สิบห้า ข้อที่สี่ ลิ้นที่ปลอบโยนเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แต่ลิ้นที่ตลบตะแลงทำให้จิตใจแตกสลาย สุภาษิตบทที่หก ข้อที่สิบหก ถึงข้อที่ยี่สิบสาม มีหกสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ ดวงตายโส ลิ้นมุสา และมือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนเลวร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง ลูกเอ๋ย จงเฝ้ารักษาบัญญัติของพ่อเจ้า และอย่าละทิ้งคำสอนของแม่เจ้า จงพันมันไว้ในใจของเจ้าเสมอ จงผูกมันไว้รอบคอของเจ้า เมื่อเจ้าเดิน มันจะนำเจ้า เมื่อเจ้านอน มันจะเฝ้าเจ้า และเมื่อเจ้าตื่น มันจะพูดกับเจ้า เพราะบัญญัติเป็นประทีป และคำสอนเป็นแสงสว่าง และคำตักเตือนเพื่อการสั่งสอนเป็นทางแห่งชีวิต ครับ
ค่ะขอบคุณมากคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้นะคะวันนี้เราก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพลังแห่งการอวยพรพลังแห่งการอวยพรก็คือพลังที่เราสามารถที่จะทำได้กันทุกคนผ่านคำพูดของเราผ่านการดำเนินชีวิตของเราโดยเฉพาะเราที่รู้จักกับพระเจ้านะคะสิ่งหนึ่งที่มีพลังมากๆก็คือการตื่นขึ้นมาหรือการใช้ชีวิตคำพูดคนที่มีพลังจะเรียนรู้ในการขอบพระคุณพลังในการอวยพรได้รับพระพรด้วยก็คือการขอบพระคุณในหนังสือสดุดีบทที่ร้อยข้อที่สี่เน้นข้อที่สี่นะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าก่อนอันดับแรกๆทุกเรื่องทุกพระพรคำว่าทุกเรื่องก็คือมันจะมีเรื่องต่างๆนานาที่เราไม่สามารถที่จะเลือกได้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาให้เราเรียนรู้ในการขอบพระคุณ แล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งที่ร้ายๆที่มันเกิดขึ้นเพราะมันจะมีสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีเราก็เรียนรู้ในการขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีชีวิตอยู่และพระเจ้าจะเปลี่ยนจากสถานการณ์ร้ายเป็นพระพรให้กับชีวิตของเราพระองค์โปรดปรานคนที่ขอบคุณพระเจ้าเหมือนมนุษย์เราเนี่ยแหละนะคะเมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีจากคนอื่นเราก็ยังเรียนรู้ในการที่จะขอบคุณเขาคนที่ขอบคุณคนอื่นอย่างง่ายๆคนมากมายก็สัมผัสพลังในการขอบคุณคนให้ก็จะมีพลังในการให้มีกำลังใจนะพระเจ้ายิ่งกว่านั้นเมื่อพระเจ้าให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเราเราต้องทราบนะคะว่าพระเจ้าไม่ให้สิ่งที่แย่พระเจ้าให้สิ่งที่ดีแม้เราจะบอกว่าไม่ดีแต่ถ้าดีสำหรับพระเจ้าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งที่ร้ายกลายเป็นดีเสมอเพราะสิ่งที่ดีของเรากับของพระเจ้ามันก็ไม่เหมือนกันเราไม่รู้ทุกอย่างแต่พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างนี่คือทำไมเราต้องขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเชื่อการที่เราขอบคุณพระเจ้านะคะคือการใช้ความเชื่อล่วงหน้าอย่าไปบ่นล่วงหน้า <laughs> เรากำลังขัดขวางพระวิญญาณทำงานคุณพระเจ้าทุกกรณีที่หลายคนก็ใช้บ่อยเอาจริงๆเราขอบคุณจากใจไหมไม่เพียงแต่เราพูดเป็นพิธีไม่เพียงแต่เราพูดขอไปทีแต่เราจะต้องพูดออกจากใจนะคะถ้าเราพูดคำขอบคุณที่ออกจากใจของเราเนี่ยมันจะมีพลังเรากำลังใช้ฤทธิ์เดชด้วยจะบอกให้เพราะว่าเราไม่ได้ขัดขวางพระวิญญาณทำงานการขอบคุณพระเจ้าคือการที่เราไม่ขัดขวางการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นอย่านะคะขัดขวางพระวิญญาณอะไรที่ขัดขวางคำพูดที่บ่นอย่าบ่นโดยเฉพาะเรากำลังรอคอยคำตอบ เรากำลังรอคอยการตอบของพระเจ้า ถ้าเราไปบ่นก็แสดงว่าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจคำตอบละ เรากำลังขัดขวางการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่เราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ ให้เราขอบคุณพระเจ้าไปล่วงหน้า เรากำลังใช้ความเชื่อ พระเจ้ากำลังทำงาน เรากำลังรอคอยคำตอบ และพระเจ้ากำลังจะตอบ แต่เมื่อบ่นเมื่อไรขัดขวางพระวิญญาณเมื่อนั้น ขัดขวางการทำงาน ชีวิตของเราจะไม่ได้รับการอวยพรนะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าโปรดปรานผู้ที่ไม่ขัดขวางการงานของพระองค์ ไม่ดับพระวิญญาณ ไม่ขัดขวางพระวิญญาณ แล้วก็เรียนรู้ในการขอบคุณพระเจ้าจากใจ จะมีพลัง คนที่ขอบคุณพระเจ้าได้ ก็เรียกว่าคนที่มีการเจิม การเจิมของเรามีเพียงพอในการที่จะขอบพระคุณ การเจิมของเราบ่งบอกว่าเรามีความเชื่อด้วย การเจิมของเราบ่งบอกว่าเรามีพลังที่จะอวยพร และก็ขอบพระคุณพระเจ้าด้วย ก็ลองไปนั่งอยู่ใกล้ๆคนบ่นดูสิ พลังคุณมาดีๆมันจะหายหมด หรือเราไปนั่งใกล้กับคนที่นินทาดูสิ เราไปนั่งใกล้กับคนที่พูดลบดูสิ เราไปนั่งใกล้กับคนที่พูดแต่ปัญหาดูสิ จากเรามีพลังดีๆ มันจะดูดพลังเรา แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยหมดพลัง วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่เราจะเรียนรู้ในการที่จะดำเนินชีวิตที่มีพลัง เราต้องการที่จะใช้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่มีพลัง มีการเจิม เราพูดหักล้างไงคะ เราพูดขอบคุณพระเจ้าไปล่วงหน้านะคะ พระพรกำลังจะผ่านหน้าบ้านของคุณ เมื่อคุณขอบคุณพระเจ้า พระพรก็จะถูกปัดมาหาเรา มันกำลังจะเลี้ยวไปที่อื่น มันกำลังจะผ่าน ทูตสวรรค์ก็ตบพระพรมาบ้านเรา <laughs> คนที่มีใจ ขอบพระคุณพระเจ้า คนที่มีคำพูดที่มีการเจิม คนที่ไม่บ่น คนที่พูดให้สอดคล้องกับพระวจนะ มันจะมีพลัง มันจะทำให้เราเนี่ยมีอำนาจ มีการเจิม มีสิทธิอำนาจด้วยจะบอกให้ ปากของเราเนี่ยเราจะเชิญอะไรเข้ามา บางทีมันมีปัญหาอยู่แล้วแหละ แต่เราพูดให้ปัญหาเพิ่ม หรือเราจะพูดให้ปัญหามันลดลง ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าดูแลชีวิตของเรา เราต้องใช้คำพูดของเราสอดคล้องกับพระวจนะ โดยเฉพาะขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ตาย <laughs> ที่เรายังมีชีวิต ขอบคุณพระเจ้า อ๋อ ปัญหานี้เหรอ ผ่านได้ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าจะช่วยฉันแน่นอน พระเจ้าจะช่วยผมแน่นอน อันนี้คือการที่เราใช้ความเชื่อล่วงหน้า คนที่มีความเชื่อจะมีคำพูดที่มีพลัง จะมีคำพูดที่ไม่ทำให้เราหมดพลัง คำพูดของเราจะมีการเจิมแม้แต่มีปัญหา แม้แต่มีปัญหา ทำไมเราขอบคุณพระเจ้าได้ ก็เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเราไงคะ เพราะเรามีความเชื่อไงคะ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้มาทำลายเรา แต่พระเจ้าจะมาให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์เรากำลังมีความเชื่อว่าพระเจ้าดูแลชีวิตของเราเรากำลังรู้ว่าพระวิญญาณจะทำอะไรที่พิเศษในหนังสือยากอบบอกกับเรานะคะเมื่อเราเจอปัญหาจงชื่นชมยินดีฉลองล่วงหน้าเพราะว่าเมื่อเราสอบผ่าน นะคะบางทีปัญหาเกิดขึ้นพระเจ้าอนุญาต เพื่อจะทดสอบความเชื่อของเราความเข้มแข็งของเราการเติบโตของเราความเชื่อของเรานี่แหละทดสอบความรักของเราก็ขอให้เราที่จะทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเราพระเจ้านะคะดูแลชีวิตของเราดียอดเยี่ยมเราจึงไม่หวั่นไหวแม้ว่ามีปัญหาเราจึงฉลองล่วงหน้าเมื่อเราสอบผ่านขอให้เราเนี่ยสอบให้ผ่านก็แล้วกันปัญหาแต่ละเรื่องนะคะก็คือเราไม่ไปดำเนินชีวิตตามปัญหาแต่เราจะดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าแล้วก็เรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้านะคะเพราะการขอบพระคุณเรากำลังใช้ความเชื่อเชื่อว่าพระเจ้าดูแลชีวิตของเราอยู่ไงคะเพราะนั้นคำพูดของเราชีวิตของเรานะเป็นชีวิตที่ก็เรียกว่าเรียนรู้ในการที่จะใช้ชีวิตที่อยู่ในการเจิมอยู่ในพลังชีวิตคือการที่เราเรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้าเรียนรู้ในการที่จะเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนเราชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่คนที่มีพลังคือคนที่มีคำพูดที่มีการเจิมแล้วก็การขอบพระคุณพระเจ้าเสมอนะคะในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหกสิบสองในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สามด้วยนะคะพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามีคำพูดที่ให้กำลังใจคนอื่นด้วยไม่เพียงแต่เราขอบคุณพระเจ้าแต่กับคนเราก็ขอบคุณด้วยเราก็เรียนรู้ในการหนุนใจเรียนรู้ในการที่จะให้กำลังกับทั้งตัวเราแล้วก็กับคนอื่นอย่าเมินเฉยต่อสิ่งเหล่านี้เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันจะทำให้เรามีพลังการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องถ้าเรารู้ว่าสิ่งไหนดีแต่เราไม่ทำเนี่ยก็เป็นความบาปได้นะคะถ้าเรารู้ว่าคำพูดที่ให้กำลังใจคนอื่นคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเองการขอบพระคุณพระเจ้าหรือว่าการขอบคุณคนอื่นหรือแม้กระทั่งขอบคุณตัวเองด้วยนะคะนั่นคือการที่เรากำลังทำสิ่งที่มีพลังอย่าเมินเฉยว่าเมื่อเราพูดมันจะมีผลเมื่อเราพูดผลมันจะมีมันจะออกมาให้กำลังใจกับคนอื่นให้กำลังใจกับตัวเองให้เราทำดีพูดดีคำพูดของเราให้มีการเยียวยารักษาเราจะเห็นนะคะชีวิตของผู้คนได้รับการปลดปล่อยได้รับการเยียวยารักษาได้พลังพิเศษด้วยนะคะเราต้องเติบโตในเรื่องการดำเนินชีวิตที่มีพลังมีคำพูดทำสิ่งที่ถูกต้องทำดีเรื่อยไป จนมารมันหนี เพราะมันเหนื่อย มันเหนื่อยที่มันสู้กับเรา มันพยายามที่จะเอาเหยื่อมาล่อให้เราห่างจากพระเจ้า ให้เราพูดไม่ดี ให้เราทำสิ่งที่ไม่ดี ก็ปรากฏว่าเราเป็นผู้ที่เติบโต เราก็เลยเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง มารมันก็เลยยอมแพ้ยกธงขาว นะคะ หนีไปเลย คำพูดของเราไล่มารได้ด้วยนะคะ คำพูดที่มีการดำเนินชีวิตมีพฤติกรรมด้วยนะคะ มารจะหนีในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่สี่นะคะนะพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็บอกเราชัดเจนว่าให้เราตั้งใจที่จะหนุนใจตัวเราเองหนุนใจคนอื่นด้วยนะกษัตริย์ดาวิดเขาพูดบ่อย ถ้าเขามีความรู้สึกห่อเหี่ยวฝ่อเขาก็จะบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยฝ่อทำไม เขาจะสั่งจิตใจของเขา เขาจะเป็นคนพูดกับตัวเอง พูดกับวิญญาณของตัวเอง ให้กำลังใจนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าชอบด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่เราให้กำลังใจคนอื่นได้ เราต้องเรียนรู้ให้กำลังใจตัวเราเองได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ให้พลังกับเรา พลังความเชื่อ พลังคำพูด พลังการดำเนินชีวิตนะคะ ถ้าเราพูดสอดคล้อง ถ้าเราประพฤติตามพระวจนะ พูดความจริง ไม่โกหก ไม่พูดเกิน เราจะมีพลังมาก เราจะได้รับพระพร เมื่อเราหนุนใจคนอื่นนะคะ เรื่องดีๆให้กำลังใจเขา อวยพรเขา รู้ไหม เราก็จะเจอของดีด้วย เราก็จะได้รับพระพรด้วย เมื่อเราแจกจ่าย เราก็จะมั่งคั่ง บางคนอาจจะคิดว่าการแจกจ่ายมันเกี่ยวข้องกับการเงินเท่านั้นไม่ใช่นะคะ มันเกี่ยวข้องกับคำพูดด้วย มันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมคำพูดของเราที่เราให้กับผู้อื่น ให้กำลังใจด้วยคำพูดนะคะ สิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือต้องการให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ ด้วยการดำเนินชีวิตที่ไม่ทำให้ตัวเองหมดพลังชีวิต เมื่อเราพูดไม่ดีกับตัวเองมันหมดแน่ๆ เมื่อเราบ่นหมดแน่ๆ เมื่อเรานินทาหมดแน่ๆ เมื่อเรากล่าวโทษกล่าวร้ายทั้งตัวเองทั้งคนอื่นเราจะหมดพลัง และถ้าเราคิดลบพูดลบก็ยิ่งหมดพลัง สิ่งเหล่านี้จะไปต่อต้านการทำงานของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเรา อย่าบอกว่าเมื่อเราพูดไปแล้วเราจะไม่มีผลมีค่ะ มันจะมีผลที่เกิดขึ้น เพราะคำพูดของเรานั่นแหละนะคะ มันมีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราไม่พูดนะก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ถ้าเงียบต่างคนต่างเงียบบรรยากาศมันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าพูดเห็นไหมคนเถียงกัน <laughs> ต่างคนต่างพูดแล้ว แล้วก็ทั้งสีหน้าท่าทางเนี่ย มันก็มีความรุนแรงเกิดขึ้น มันก็มีสิ่งที่ไม่ดีตามมา วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราที่จะดำเนินชีวิตด้วยการที่เรา นะคะรู้ว่าเรามีพลังชีวิตเรามีพระเจ้าเรามีดีที่เราจะเปลี่ยนบรรยากาศที่เสียเสียบรรยากาศที่ไม่ดีให้มันดีคำพูดนี่แหละการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับพระวจนะนี่แหละการที่เราเดินกับพระเจ้าพูดด้วยความจริงใจด้วยความรักพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความจริงบางคนพูดแต่ความจริงในแง่ลบพูดแต่ความจริงในเรื่องปัญหาแต่พูดความจริงแห่งพระวจนะไม่ได้พูดความจริงที่มีพลังไม่ได้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเหนื่อยทำให้คนเหล่านั้นขาดพลังแล้วก็แถมยังเครียดยังกระวนกระวายแล้วก็ทำให้ตัวเองนี่เจ็บป่วยได้ด้วยวันนี้ก็ขอให้เราฉลาดนะใช้พลังให้ถูกอย่าสูญเสียพลังหรืออย่าพูดหักล้างถ้อยคำของพระเจ้าหรือต่อต้านพระวจนะ หรือพูดให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะต้องการให้เราเข้าใจในเรื่องการดำเนินชีวิตที่มีพลังถ้าเราอยากหมดกำลังก็พูดโกหกเรื่อยๆไปในยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะพระเจ้าเป็นความจริงเวลาเรานมัสการพระเจ้าก็ต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง เมื่อเราพูดกับพระเจ้าเราก็ต้องพูดด้วยความจริงเมื่อเราพูดต่อกันและกันเราก็ต้องพูดด้วยความจริงเพราะว่าพ่อของเราเป็นพระเจ้าที่เป็นความจริงไม่ใช่พ่อแห่งการมุสาพระวิญญาณจะทำงานเมื่อเราพูดความจริงเราจะมีการเจิมพิเศษสรรเสริญพระเจ้าเราจะมีฤทธิ์เดชเราจะรับการปลดปล่อยสัจจะทำให้เราเป็น Thai พระวิญญาณนำเราไปถึงความจริงพูดความจริงก็จะมีพลังพูดด้วยความรักก็มีพลัง นี่คือการใช้ชีวิตที่มีพลัง ในสุภาษิตบทที่หกข้อสิบหกถึงสิบเก้านะคะพูดในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราพูดเพื่อเราจะได้สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราได้เราต้องการสิ่งที่ดีๆจากพระเจ้าไหมเราต้องการการอวยพรจากพระเจ้าไหมเราต้องการสิ่งดียอดเยี่ยมที่มาจากพระเจ้าไหมเราต้องการความโปรดปรานจากพระเจ้าไหมก็ขอให้เราที่จะพูดในสิ่งที่สอดคล้องกับพระวจนะแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวจนะแล้วก็ใช้ชีวิตที่อยู่ในความจริงถ้าเราพูดโกหกเราจะเจ็บปวดเราจะชดใช้เราจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเพราะเรากำลังหว่านสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนอื่นเราต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนวันนี้ก็ขอให้เราที่จะนะคะเข้าใจว่าการดำเนินชีวิตที่มีพลังมันเกี่ยวข้องกับคำพูดมันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมมันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเราแต่ละวิแต่ละวันที่เราจะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าถ้าเราขาดสติปัญญาขอ พระเจ้าจะให้สติปัญญา เมื่อเรามีสติปัญญา เราก็ดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ เราก็จะดำเนินชีวิตด้วยพลัง ถ้าเราทำอะไรไม่เข้าใจเนี่ย ผลงานออกมาก็ออกมาแบบไม่เข้าใจ ก็ต้องมีการรื้อ มีการแก้ไข ถ้าเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะ ทำด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า พูดด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า และการดำเนินชีวิตของเราอยู่ในความจริง เราจะไม่เจ็บปวด เราจะไม่เจอสิ่งที่ร้ายๆ เพราะเราพูดความจริง เราจะรับการปลดปล่อย เราจะโล่ง คนโกหกไม่โล่งหรอก มันจะหนักอกหนักใจอยู่นั่นแหละ เต็มไปด้วยความกลัว เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าบอกกับเรานะคะว่า อย่าไปดำเนินชีวิตที่ขัดขวางกับพระวิญญาณ อย่าไปดำเนินชีวิตที่ไม่ไม่ได้ทำตามพระคำของพระเจ้า เพราะว่าเราจะสูญเสียพลัง สูญเสียฤทธิเดช สูญเสียสิทธิอำนาจ และสูญเสียการเจิมด้วย ขอพระเจ้าเมตตาเราค่ะ แต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์อวยพรพระวจนะ อวยพรถ้อยคำ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ให้เราดำเนินชีวิตด้วยพระปัญญาของพระเจ้า ด้วยพลังชีวิตก็คือการที่เรามีพระเจ้าเป็น เป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเราในการดำเนินชีวิตทั้งคำพูด ทั้งวาจา ทั้งอารมณ์ ความคิด การประพฤติ การกระทำ การแสดงออกให้สอดคล้องกับพระวจนะ ให้สอดคล้องกับการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไม่ต่อต้านพระวิญญาณ เราจะไม่ขัดขวางพระวิญญาณ แต่เราจะเป็นเครื่องมือของพระองค์และเราใช้ความเชื่อรอคอยคำตอบ เพราะว่าพระเจ้าทำงานอยู่ การขอบคุณ การพูดความจริง การพูดด้วยความรัก การหนุนน้ำใจ การที่เราพูดสิ่งดีๆ ทั้งให้พลังกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนอื่น พูดสิ่งดี อวยพรเขา การอวยพรคนอื่น การพูดให้คำอวยพรของเราไปถึงผู้คน พระเจ้าบอกว่าเราจะมีพลัง เราจะมีกำลัง เป็นการดำเนินชีวิตที่มีพลังเพราะเราใช้ความเชื่อเรามีการเจิมเพียงพอในการอวยพร เรามีการเจิมเพียงพอในการขอบคุณ เรามีการเจิมเพียงพอในการที่จะหนุนใจ เรามีการเจิมเพียงพอที่เราจะพูดสิ่งที่ดีๆออกมา ด้วยความจริง ด้วยความรัก ด้วยความสัตย์ซื่อ พูดพระคำ เชื่อพระคำ ทำตามพระคำ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเราจะได้รับพระพร เราจะมีพลังมหาศาล ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าเจ้าไว้พระพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
ยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าอวยพรสรรเสริญ
ค่ะ
อาเมนอาเมน
ค่ะ